สวัสดีครับ พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ เข้าสู่ศักราชใหม่แล้วนะครับ Happy New Year ครับสองสี่ เอ้ยไม่ใช่ครับขออภัย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นะครับ ปี สองพัน เอ้ยคศสองพันยี่สิบ เอ้ยอะไรละยี่สิบสี่บ้างนะครับนะครับอ่าเอาลงลงละแต่ถ้าเป็นพศพุทธศักราชก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆของผมน้อยแล้วกันนะครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ ว่ากันด้วยเรื่องราคาก็เป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะ ดูให้ชอบก่อนนะครับชมถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะพี่นะ ราคาแบ่งปันนะครับ ไม่ได้ขายประกันนะครับ บอกกล่าวไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ ดูให้ชอบชมถูกใจ ถามไถ่ราคามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมเช่นเคย มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ตามสโลแกนนะครับ เล่นทุกสายขายทุกองค์นะกับผมนะครับ วันนี้เริ่มกันด้วยสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนะครับ นี่ครับ องค์นี้ มาชมกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เนื้อเรียกว่าเนื้อแบบ พูดยังไงอะ เนื้อแบบเป็นกระแจะนะพี่นะนะครับ นี่ดูฮะสวยสมบูรณ์นะพี่นะองค์นี้นะครับ เส้นพระทิพย์บางๆใต้ฐานหัวเข่านะครับนะครับนี่ น่าจะ ถ้าถ้าเคยดูหนังหนังสือนะพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์ A อะไรสักอย่างนี่แหละพี่นะมันมีหลายพิมพ์นะนั่นเป็นบรรดาพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ ในร่องร่อง เออไม้ไม่ชี้ผมอยู่ไหนไม่รู้นะครับ เออ ในบรรดาไอในพิมพ์นะพี่นะมันมีพิมพ์หนึ่งอะที่ว่า ฐานชั้นเนี่ยนะครับ มันจะมีเส้น คมๆนะครับวิ่งตรงสันสันฐานนะพี่นะตรงปลายฐานนะครับบนฐานนะครับเส้นเล็กๆนะครับนี่นะครับ ดูดีๆก็จะเห็นนะครับคมๆนะพี่นะนะครับนี่ครับ นะครับ จะมีวิ่งวิ่งตรงนี้นะพี่นะวิ่งตรงเนี้ยปลายฐานนะครับ นะครับ นี่ตรงนี้นะครับศอกรักแร้ลึกคมชัดนะครับ หูมีชัดเจนนะพี่นะองค์นี้หูขึ้นชัดนะพี่นะหูซ้ายขององค์พระนะครับนี่ นะครับ ก็เขาว่ากันมีสองข้างเลยแหละแต่ว่าองค์นี้จะขึ้นชัดนะพี่นะนะครับนี่ ดูครับ ด้านข้างนะครับ ตัดปลีธรรมชาตินะพี่นะองค์นี้ น่าจะเคยเลี่ยมมานะพี่นะนะครับ นี่ดูครับขอบตัดนะครับ นี่ครับรอยปลีธรรมชาตินะพี่นะ ดูฮะพี่นะฮะยิ่งดูด้านหลังนี่มีเสน่ห์เลยนะครับ ดูด้านหลังก็พอจะ สำเนาได้เดาได้ว่าต้องตีเข้าวัดระฆังนะพี่นะเพราะว่ามีเออเขาเรียกว่าเรียกว่ารอยปูไต่เม็ด บ่อน้ำตกอะไรสักอย่างนะพี่นะหลาย เนี่ยเขาเรียกว่ารอยปริศนานะพี่นะรอยปูไต่นะครับ ก็คือเวลาเขากดพิมพ์เขาน่าจะมีไอ้กระดานอะไรสักอย่างนะเวลาเขาคลูดไปอย่างนี้นะครับ มวลสารหรือว่า อะไรก้อนผงพุทธคุณที่เป็นเม็ดอ่ะมันก็จะคลูดไปนะพี่นะจะม้วนม้วนตึ๊ดๆไปนะเป็นรอยปลาๆอย่างเงี้ยนะครับนะครับที่มาของเขาเรียกว่าเชิงเปรียบเทียบว่าเป็นรอยปูไต่นะครับนี่แหละเขาเรียกว่ารอยปริศนานะพี่นะนี่ครับ เอาเดี๋ยวมาชมกันด้านหน้ากันนะพี่นะนะครับนี่ครับ เกียรติยาวจรดซุ้มนะพี่นะองค์นี้นะครับดูครับนี่ฮะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับแม่พิมพ์วัดระฆังเลยนะพี่นะดูให้ชอบชมถูกใจค่อยทำไทยราคามาได้พี่นะราคาแบ่งปันนะครับรู้กันนะพี่นะนะครับ ทำมาหากินไม่ต้องมาดราม่านะพี่นะอ่ะซื้อมาขายไปนะครับนี่ครับเส้นพัดทิพย์นะครับนี่ฮะดูฮะมันจะมีเส้นตรงสันนะครับ คมๆเล็กๆวิ่งอยู่นะครับองค์ไหนที่ชัดก็ชัดเลยนะครับ นะครับองค์นี้ดูฮะนี่ ดูฮะนี่ฮะ นะครับขอบข้างสวยนะพี่นะขอบตัดเดิมๆนะครับนี่ดูครับรอยปริธรรมชาตินะครับเม็ดแดงเม็ดดำพอมีให้เห็นอยู่นะพี่นะ นี่ครับคราบสนิมนะครับ จากเกิดจากการเลี่ยมนะครับ คราบเหงื่อครับใครเข้านะพี่นะรอยตัดนะครับนี่ รอยตัดขอบกระบอกนะครับ สับโชะโชะนะครับรอยครูดเนี่ยนี่ชัดเจนนะพี่นะเนื้อหาเก่านะครับ ได้อายุนะครับดูด้านหลังนะครับนี่ เม็ดมวลสารนะครับ ไอ้ก้อนผงพุทธคุณอะไรพวกนี้นะพี่นะ เออเขาเรียกว่าถ้าถ้ามันมีอยู่มันจะฝังในผิวนะพี่นะจะไม่ค่อยฝังในเนื้อผมก็ไม่ทราบเป็นไรนะเนี่ยเนี่ยมันจะฝังในผิวนะพี่นะนะครับนี่ก้อนพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นมวลสารที่ ตกค้างอยู่ใน ตอนตอนกดพิมพ์นะอาจจะเป็นผงพุทธคุณที่ว่ากดองค์ก่อนนะครับพอดีมันแห้งมันก็จะตกเป็นเม็ดอย่างนี้นะพี่นะพอเรากดพิมพ์ไปนะเป็นอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของผมนะพี่นะเออเวลากดเข้าไปเนี่ยก้อนพวกนี้อาจจะอยู่ยังค้างอยู่นะครับอยู่ในบริเวณใกล้ๆนะครับเวลาทำองค์พระนะ นะครับ อาจจะกดอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้นะพี่นะไม่แน่ใจนะครับก็คือกดอย่างนี้บางที เอ่อสมมติหลังเป็นกระดานนะครับผงเศษผงพุทธคุณก็จะร่วงอยู่เป็นเม็ดนะครับพอกดไปมันก็จะฝังไปเข้าในองค์พระองค์ใหม่นะครับประมาณนั้นนะครับหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับอ่า เป็นข้อ สันนิษฐานของผมแล้วกันนะครับนะครับ อาจจะมีพี่ๆหลายท่านบางทีอาจจะคิดเหมือนกันนะ ก็ได้แต่สันนิษฐานคาดเดาไปนะพี่นะเออนะครับ ความรู้คู่จินตนาการนะครับมาอีกแล้วคำนี้นะครับห่างหายไปหลายวันหลายหลายปีเลยนะครับนานแล้วเคยพูดไว้อยู่นะครับนี่ นะครับนี่ เพราะว่าคนเราที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จได้ต้องมีจินตนาการก่อนนะครับนะครับ คนเราต้อง ถ้าคนไหนไร้ซึ่งจินตนาการก็จะไร้ซึ่งความคิดสร้างสรรค์นะครับในการ อะไรหลายอย่างนะ ก็จินตนาการนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ กับเด็กน้อยพูดแล้วนะครับใช่นะครับเด็กน้อยนี่คือจินตนาการนี่สำคัญสุดนะครับเพราะว่าในการเจริญเติบโตของสมองอะไรเนี่ยจินตนาการต้องมาด้วยนะครับนะครับนี่ แต่ก็ต้องอยู่อยู่ใน อะไรอะในในข้อที่ความเป็นจริงนะใน การวินิจพิเคราะห์อีกทีนึงนะฮะในความเป็นไปได้นะครับ ความเป็นไปได้อะไรหลายๆอย่างนะพี่นะไม่ใช่ว่าจินตนาการอย่างนั้นอย่างเดียวนะฮะถ้าเป็นจินตนาการอย่างเดียวอย่างนั้นเขาเรียกว่าเพ้อฝันนะครับเออนะไม่แน่ใจประมาณนั้นนะพี่นะโอ้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์แรกนะครับโอเคผ่านไปนะครับชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะพี่นะองค์นี้ จำไม่ได้ว่าปีไหนนะพี่สองสี่กว่านี่แหละนะครับจำไม่ได้พศของท่านนะครับองค์นี้นะครับผิวเดิมๆนะครับวางไว้หิ้งๆเลยนะพี่นะดูครับ นะครับดูเนื้อนะพี่นะนะครับรูปหล่อรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกดูนะพี่นะนี่ฮะโลหะนะครับดูฮะ จัดมากนะครับนะครับนี่ นี่ฮะดูฮะ รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่ฮะ รูปหล่อเนื้อเนี่ยโอ้โห นะครับอย่างนี้นะครับเก่านะครับ นี่ฮะดูโลหะนะพี่นะนี่ฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ถือว่าสีใกล้เคียงเลยนะพี่นะ นะครับนี่อาจจะไฟอาจจะจ้าบางทีอาจจะนี่เนี่ยถือว่าสีใกล้เคียงเลยดูครับพี่เนื้อหาเนี่ยจัดจ้านเลยนะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่ นะครับน่าจะเป็นรุ่นแรกของท่านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะนะครับนี่ ดูครับผิวตะกันนะครับนี่ฮะใต้ฐานนะครับดูตะเคอะเคอะนะครับนี่ รอยตะไบพอให้เห็นอยู่นะพี่นะแต่ว่ามันเคลอะนะพี่นะพระวางไว้แบบบ้านๆหิ้งๆนะดูฮะ อันนี้อาจจะเป็นคราบน้ำคราบอะไรขี้ฝุ่นขี้ดินนะเกาะมันหลายปีหลายปีเข้านะอาจจะเกาะผิวองค์พระนะครับนี่ดูครับพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่ดูครับ ปึ๊กปักเลยนะครับสภาพแบบแทบไม่ได้ใช้นะอาจจะเคลอะหิ้งๆหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับโอเคผ่านไป ต่อมาครับเขาเรียกว่าองคตนะพี่นะนะครับ นี่ฮะเป็นคือ อ่า อะไรอะ หนุมาน อะไรนี่แหละเขานะเขาเรียกว่าองคตนะครับ ก็คือลิงนี่แหละแกะเป็นรูปลิงนะแล้วก็หางม้วนนะครับนี่ องคตก็ ที่เล่นหากันอะไรวัดบางกระสอบอะไรสักอย่างเนี่ยพี่นะอ่ะก็แต่ก็มีหลายเกจินะพี่นะสร้างนะดูเอานะพี่นะเป็นไม้แกะนะพี่นะนี่ครับ องคตนะเขาเรียกว่าองคตหรือเปล่านะแน่น่าจะเรียกว่าองคตนะพี่นะนี่ครับดูฮะไม้เก่าแห้งๆเลยนะพี่นะนะครับนี่ครับดูฮะ ไม้เก่าแห้งแห้งเลยนะพี่นะดูไม้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะดูฮะไม้นี่แห้งเลยนะครับดูฮะ นี่ฮะอายุไม้เนี่ยครับดูพี่เอาดูเอาเนาะราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่นะดูฮะหางจะม้วนลงนะครับแกะเป็นลายนะครับ ด้านล่างนี่ผม แน่ไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะมีจานนะนี่อาจจะมีรอยลงอักขระอะไรเนี่ยเนี่ยฮะดูเยื่อไม้มันผุแห้งหมดแล้วนะพี่นะ นะครับนี่ตรงนี้น่าจะมีรอยจานด้วยนะครับผมว่าน่าจะมีลงอักขระด้วยแหละนะครับนี่ครับ องคตนะครับนี่ องคตอะไรวัดบางกระสอบอะไรมีหลายเกจินะพี่นะไม่ไม่ขอขออนุญาตไม่ลงที่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะ นั่นไปนะครับเนี่ยครับ เอากว้างๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาอะไรพี่ชอบแล้วกันนะครับนี่ รูปหล่อองคตนะครับนะอ๋อชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ต่อมาครับเป็นกลิ่งนะครับรูปหล่อกลิ่งนะครับกลิ่งเก่าไม่รู้ที่นะพี่องค์นี้นะฮะเนื้อ ผิวพรรณอย่างนี้เลยนะครับนี่ อุดข้างนะตรงนี้นะครับอุดตรงนี้นะครับ อุดอุดข้างเดียวนะฮะน่าจะอุดข้างเดียวนะพี่นะ เขย่าก็กลิ่งวิ่งแป๊บนึงหน่อยหน่อยนึงนะพี่นะไม่ถึงกระดังนะก็ถือว่าวิ่งอยู่นะครับนี่นะครับเนื้อก็จะออกประมาณนี้นะครับนี่ดูครับ กลิ่งเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะนะครับนี่ จริงๆใจจริงก็น่าจะตีสายวัตถุทัศน์นั่นแหละนะพี่นะแต่ว่าไม่รู้ที่นะครับ เพราะว่ากลิ่งก็อาจจะสร้างหลายหลายวาระนะครับแล้วก็หลายเกจิด้วยนะครับนี่ บางทีพิมพ์เดียวก็สร้างหลายเกจิก็มีนะครับคือล้อพิมพ์ถอดพิมพ์ก็มีนะครับนะครับ นะครับ ต้องเป็นสายตรงจริงๆแยกแยะได้นะนะครับ แล้วต้องรู้จริงด้วยนะครับ นะครับเพราะว่าบางที กลิ่งพิมพ์เดียวกันก็ออกหลายสำนักก็มีนะครับนี่อุดฝั่งนี้นะพี่นะนี่นะครับอุดกลิ่งอุดข้างนะครับ นี่ครับใต้ฐานก็ด้านล่าง ก็จะเป็นแบบแอ่งกระทะนะพี่นะตรงนี้จะเป็นใต้ฐานแอ่งกระทะนะครับนี่ ไม่เชิงกระเรียบนะพี่นะเป็นแอ่นก็เรียกว่าแอ่งกระทะนะครับก้นกระทะนะครับนะประมาณนี้นะครับนี่ดูฮะ นะครับ เก่าพอมีอายุอยู่นะพี่นะนะครับนี่ นะครับนี่ประมาณนี้นะพี่นะกลิ่งไม่ทราบที่นะครับชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ โอเคผ่านไป ต่อมาครับเป็นรูปหล่อ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระอะไรนะเป็นพระชัยหรือ อะไรเนี่ยฐานสิงห์อะไรหรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ยครับพระชัยเก่านะพี่นะ เนี่ยครับองค์นี้ที่ผม นำมาให้พี่ให้พี่ชมก็คือ ผมดูแล้วองค์นี้ ดูแล้วน่าจะแก่ทองนะพี่นะ ดูนะพี่นะนี่ฮะดูฮะพระเก่าคือเขาจะลงชาติไว้นะพี่นะนะครับพอหล่อเสร็จเขาจะอาจจะมียาคงยาขัดแล้วก็ลงชาติไว้นะพี่นะตะกันอะไรนี่จับเนี่ยแต่ที่สำคัญนะผมว่าองค์นี้น่าจะแก่ทองนะพี่นะเพราะว่าผมส่องดูเนี่ย เนี่ยฮะดูพี่นะนี่พี่ดู เนี่ยฮะดูปลายจมูกดูอะไรที่มันโดนสัมผัสหน่อยนะพี่นะ มันจะขึ้นเงาเงาออกทองคำเลยนะพี่นะผมว่าองค์นี้อาจจะแก่ทองนะอาจจะเป็นทองอะไรสักอย่างทองนั่นแหละเวลาเขาผสมโลหะเขาจะอาจจะมีส่วนผสมของทองเข้าไปเยอะนะพี่นะองค์นี้นะครับ เพราะว่าดูฮะแร่นะครับมีทองนะครับดูตามซอกตรงนี้ขี้ขี้เบ้ามันเปิดนะครับเห็นไหมทองทองอยู่นี่ตรงนี้โดนโดนสัมผัสนี่ดูฮะความเงานะพี่นะผมว่าองค์นี้แก่ทองนะพี่นะ นะครับนี่ จะเรียกว่าสำริดทองหรือเปล่าสำริด ก็เรียกว่า ทองผสมแล้วกันนะครับอาจจะแก่ทองเรียกว่า แก่ทองแล้วกันพี่นะนะครับนี่ครับ อาจจะรอมาแล้วอาจจะมียาโคงยาขัดนะนะครับ อายุก็ไม่ใช่ว่า ใหม่นะพี่นะผมว่าองค์นี้มีอายุค่อนข้างมีอายุอยู่นะครับ อาไม่ไม่แน่ใจว่าถึงกลุหรือเปล่านะพี่นะอาจจะเป็นเกจิแต่ว่าองค์นี้นะแก่ทองบอกเลยนะพี่นะส่วนตัวผมเนี่ยดูน่าจะแก่แบบแก่ทองอ่ะเป็นทองเก่าทองโบราณนะบางทีอาจจะประมาณนั้นนะพี่นะนี่ฮะดูฮะ เนี่ยยาขัดยา ไม่แน่ใจว่าเป็นยาขัดหรือว่าเป็นชาตินะพี่นะเพราะว่าบางทีชาติก็ลักษณะนี้นะ อาจจะเป็นชาติหรือว่ายาขัดแค่นี้แหละแต่ส่วนตัวถ้าเป็นชาติก็เป็นไปได้นะพี่นะอาจจะเป็นพระกรุพระอะไรอะไรกิจิยุคเก่าลงชาติไว้นะพี่นะ นะครับนี่องค์นี้ที่ผมชอบก็คือ เนื้อเนี่ยจะออกแก่ทองนะพี่นะ นะครับ นี่ก็คือมันทองเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ถึงกับว่าเป็นทองคำนะพี่นะคือทองผสมนี่แหละนะครับอาจจะแก่ทองนะครับ ก็คืออาจจะมีทองนี่แหละผสมเข้าไปในทองเหลืองเยอะนะครับก็เลยออกแก่ทองนะครับองค์นี้นะครับดูฮะที่จมูกนี่เวลาเปิดนะครับดูฮะ นะครับนี่เงาแวบเหมือน ออกทองคำเลยนะครับแต่ว่า น่าจะไม่ใช่ทองคำหรอกแต่ว่าอาจจะมีส่วนผสมของทองเยอะนะครับประมาณนั้นนะครับนี่รูปหล่อนะครับไม่แน่ใจว่าเรียกพระชัยหรืออะไรนะพี่นะประมาณนี้นะครับนี่ ดูฮะฐานประมาณนี้นะพี่นะนี่ครับ เอา ฐานสิงฐานช้างอะไรไม่รู้พระชัยหลังช้างอะไรไม่รู้นะพี่นะประมาณนั้นนะครับเอาไม่รู้ที่นะพี่นะชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ต่อมาครับนี่ แพะเขาแกะนะพี่นะนะครับนะครับน่าจะสายตะวันออกนะหลวงพ่ออะไรสักอย่างนะทางตะวันออกพ่ออำ พ่อรัดอะไรประมาณนั้นนะพี่นะ นะครับนี่ดูฮะเขาแกะนะครับเขาเขาเผือกนะเขาควายเผือกนะจะเป็นเขาควายเผือกนะพี่นะนี่ครับดูฮะแกะเก่านะครับดูฮะมีอายุนะครับนี่ครับดู งาอะไรมีอายุนะครับนี่ดูครับ แพะเขาควายแกะนะพี่นะเขาควายเผือกด้วยนะครับนี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นเขาควายฟ้าผ่าตายอะไรเขาว่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นเขาที่อาถรรพ์นะเขานี่นี่เกจิทางตะวันออกนี่เขาชอบนิยมเอาของควายเผือกที่ว่าโดนฟ้าผ่าอะไรสักอย่างนะ เพราะว่ามันมีคุณใสคุณวิเศษในตัวนะ นำมาแกะองค์ พระนะครับองค์ เนี่ย พวกแพะพวกนี้นะครับนะครับนี่ประมาณนี้นะพี่นะดูฮะ แกะเก่าแห้งนะครับดูฮะรอยศิลป์การแกะนะพี่นะนะครับน่าจะสายตะวันออกนี่แหละนะครับนะพี่ๆนะดูเอานะนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะพี่นะ แพะเขาควายแกะนะครับเขาควายเผือกนะครับพี่นะเอาชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ผ่านไปครับองค์ต่อมาครับเขาเรียกว่าขุนแผนใบพุทรานะครับองค์นี้เป็นขุนแผนเคลือบใบพุทรานะพี่นะดูครับพระ ผมว่า น่าจะ แบบผิวแบบขึ้นขึ้นจากกรุแล้วเก็บไว้เลยนะพี่นะดูครับผิวเนี่ย ตะกันแบบเนี่ยคราบ คราบกรุคราบอะไรอย่างนี้เลยนะพี่นะดูอาจจะเป็นกรุเนี่ยอาจจะมีน้ำท่วมหรืออะไรนะครับดีนี่ผิวอย่างนี้เลยนะพี่นะเป็นขุนแผนเคลือบนะพี่นะดูฮะดูน้ำเคลือบนะครับคือน้ำเคลือบเนี่ยผมว่าเก่านะพี่นะดูฮะ นะครับน้ำเคลือบแบบขุนแผนใบพุทราเอ้ย ขุนแผนอ่า ขุนแผนเคลือบนะพี่นะนะครับตระกูลเดียวกันเลยผมว่าน้ำยาเคลือบนะครับน่าจะยุคเดียวกันนะครับดูพี่เนี่ยฮะน้ำเคลือบนะครับนี่ ดูนะพี่นะนี่ฮะ ขุนแผนใบพุทรา ขุนแผนเคลือบใบพุทรานะครับองค์นี้ นะครับนี่ นะครับ ตัวน้ำยาเคลือบนี่ ผมว่าน่าจะ น่าจะยุคเดียวกับขุนแผนเคลือบเลยแหละนะครับเอ่อกลุอะไรที่เขาเล่นกันอะอัมพวาอัมพวันอะไรสักอย่างนะพี่นะนะครับนี่ครับดูน้ำเคลือบนะพี่นะนี่ครับดูฮะความเก่าความแห้งความเดิมนะพี่นะนี่ครับ ดูฮะดินนะครับ เอ่ออีกประการหนึ่งนะผมได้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 ฟังได้อ่านศึกษามาบ้างนิดนึงนะพี่นะเขาว่าไอตัวดินคุณ อ่าขุนแผนเคลือบนะครับแต่องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นในดินใกล้ๆกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าจะไม่ใช่ดินล้วนนะจะเป็นดินผสมผงอะไรสักอย่างเนี่ยดีโอพอดูองค์นี้ก็มีส่วนเป็นไปได้นะ คล้ายๆ แบบไม่ใช่ไม่ถึงก็เป็นดินล้วนนะอาจจะ เป็นดินผสมผงนะดูแล้วมันมีความนวลความนุ่มในเนื้อในเนื้อพระนะในเนื้อดินนะครับนี่ดูฮะ นะครับนี่ครับขุนแผนนะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใบพุทรานะครับนี่ น้ำเคลือบนี่ก็โอ้โหดูนะพี่นะ อลังการเหมือนกันนะนะครับนี่ผิวอันนี้เป็นคราบคล้ายๆคราบตะกันน้ำอะไรพวกนี้นะพี่นะ หรือว่าเป็นคราบใครคราบไขก็ไม่ทราบนะพี่นะนี่ฮะดูฮะ ดูฮะนี่ต้องมีอายุนะพี่นะนี่อาจจะเป็นคราบไขอะไรเนี่ยมันค้างเนี่ยมีอายุนะพี่นะไม่ใช่ว่าทำแล้วมันจะแห้งติดอย่างนี้นะพี่นะนี่ครับดูฮะ นี่มันเคลือบติดผิวนะพี่นะ ขุนแผนใบพุทรานะครับขุนแผนเคลือบใบพุทรานะครับนี่ครับประมาณนี้นะพี่นะชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ผ่านไปครับต่อมาครับเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับออกวัดแจ้งนอกนะเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อคูณนะครับองค์นี้ดูฮะอาจดูผิวนะลมนะพี่นะลมอาจเป็นลมเดิมนะผมดูแล้วลมนี่มีเหตุผลเลยนะครับลมดำเนี่ยนะครับดูฮะ ดูดูดู องค์ประกอบก่อนนะพี่นะนี่ดู ผิวพรรณโดยรวมนะครับนี่ครับ เหรียญ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะฮะคือเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกนะออกวัดแจ้งนอกนะครับก็คือวัดที่ว่าจัดสร้างนะรุ่นแรกก็คือวัดแจ้งนอกน่าจะอยู่ในตัวเมืองนะพี่นะ ไม่ใช่วัดเดียวกันนะครับคือคนละวัดนะพี่นะ ไม่ใช่วัดเอ่อบ้านไร่นะวัดบ้านไร่นี่คือท่านจะไปจำพรรษาแล้วนะครับอยู่ด่านขุนทดนะแต่ วัดแจ้งนอกเนี่ยน่าจะอยู่ในตัวเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะประมาณนั้นนะครับนะฮะ เอ่อก็พอดีข้อมูลยังไม่แน่นนะพี่นะขออภัยด้วยนะครับนี่ดูนะพี่นะ นะครับนี่หลวงพ่อคูณ ออกวัดแจ้งนอกนะครับปีรุ่นแรกปีหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสองนะพี่นะขออภัยนะครับหนึ่งสองนะครับดูนะพี่นะ นี่ฮะลมดำแห้งๆเดิมๆเลยนะครับผมดูลมดูอะไรเนี่ยผมชอบด้วยนะครับลมเดิมนะครับ ลมมันจะออกแบบ ลมประหลอดนะพี่นะไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่าลมประหลอดหรือเปล่านะครับนี่โลหะเก่าด้วยนะครับนี่ แห้งๆนะครับนี่ ดูฮะพี่นะ นี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ออกวัดแจ้งนอกนะเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่ นะครับดูฮะ ลมแห้งๆนะครับพี่นะ ดูฮะลมแห้งๆอยู่นะ เข้าท่าอยู่นะพี่นะราคาแบ่งปันนะพี่นะ ดูให้ชอบชมถูกใจก็ถามไทยราคามานะพี่นะราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่นะนะครับนี่ อ่าประมาณนี้นะครับห่วงหูห่วงก็ประมาณนี้นะพี่นะ ปิ้นปิ้นนะครับดูประมาณนี้เลยนะพี่นะดูฮะ อ่านี่นะครับดูฮะ ขอบปิ้นนะครับดู ลมแห้งๆนะครับดูฮะ ตัวหนังสือเด้งเด้งธรรมชาติอยู่นะพี่นะ ดูฮะมีมิติอยู่นะครับ ขอบเป็นปิ้นอยู่นะครับนี่ ดูฮะขอบเป็นปิ้นนะขอบตัดประมาณนี้นะพี่นะนี่ ดูฮะพี่ขอบตัดประมาณนี้นะครับนี่ นี่ขอบตัดนะครับ นะครับนี่ขอบตัดนะพี่นะนี่ ขอบตัดนะครับนี่ นะครับขอบตัดประมาณนี้นะพี่นะอ่า ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธออกวัดแจ้งนอกเป็นอีกสองนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ เป็นปิดตานะครับสายตะวันออกนะครับส่วนตัวผมดูน่าจะ ยุค หลวงพ่อปานนะครับวัดเครือวันนะพี่นะเพราะว่าองค์นี้เนื้อจะออกน้ำตาลนะพี่นะนะครับนี่ นะครับเนื้อจะออกน้ำตาลนะครับดูฮะ ปิดตาพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับนะครับวัดเครือวันนะครับผมขออนุญาตตีน่าจะเป็นยุคหลวงพ่อปานหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับนี่ดูฮะ จุ่มลักปิดทองเดิมนะพี่นะนะครับเนื้อจะออกโซนผงออกน้ำตาลนะครับคุกลักนะครับนี่ นะครับนี่ครับดูฮะ นะครับดูฮะ มีลักกระเทาะลักล่อนนะครับมีการขูดลอกลักมามั่งนะครับประมาณนี้นะครับดูฮะ อาจจะนี่ฮะโดนขูดไปมั่งนะครับนี่ดู นะครับเนื้อจะออกน้ำตาลนะพี่นะ นะครับนี่ ปิดตาวัดเครือวันนะตีหลวงพ่อปานนะพี่นะ หรือว่าเป็นอาจารย์ก็ไม่แน่นะพี่นะ ดูเอาราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนี่อ้าว วันนี้ก็มีพระมานำเสนอพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องหน่อยแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับและบรรดา เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่ช่วยอุดหนุนเลยมานะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกราบพระคุณอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลากันไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ